แต่ก่อนพวกนี้ไม่กินเนเปียนะจ๊ะ ทุกวันนี้กินดีแล้ว จะให้ดูกินหมดเลย คือนางไม่อยากกินใช่ไหมหญ้ามันเยอะเกินเหตุทีเนี้ยเราก็ให้หญ้าเนเปียก่อนนะคะ โอ้ยลืมบอกสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนนะคะที่ My Farm นะคะอุ้ยดูสภาพเดี๋ยวเพิ่งพูดเรื่องวัวมาดู <laughs> ดู โอ้ย ไปตัดหญ้าค่ะชุดใหม่นะคะชุดใหม่สวยๆนะคะเลอะคราบเหงื่อใครแล้วก็คราบหญ้านะคะ ดู แม่มันเปื้อนหมดนะคะ พี่น้อง โอ้ย <laughs> เดี๋ยวค่ะก็สวัสดีนะคะที่เมยาฟาร์มนะคะทักทายนะคะนานๆทีได้กลับมาคอกวัวเนาะก็มาเอาเนเปียให้นะคะเพราะว่าพ่อแม่เพื่อนไม่เอาให้ไงเราก็เอาเนเปียให้นะคะ ที่ My Farm นั่นพวกนางก็กินเนเปียกินดีเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะสลับกล้องนะคะมาทักทายกันให้เห็นหน้าเมยาเจ้าของฟาร์มเมยานะคะน้องเมยาค่ะ ปีนี้ก็34แต่ชอบแทนว่าน้องไงมันน่ารักดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปพูดเรื่องวัวกับเนเปียต่อนะคะสลับกล้องก่อนค่ะ ค่ะสลับกล้อง น้องเนปจูนนี่ก็ ผสมไปแล้ว29นี้ก็รู้ผลนะคะว่าจะกลับสัตว์ไหมเนาะ ผ่าน3รอบเราก็จะตรวจเนาะ60วันกว่าๆกินดีเด้อนี่กินเกลี้ยงเริ่มกินดีทีแรกไม่กินเลยนะคะ วิธีการที่ให้เนเปียสับก็คือเอาเครื่องที่มันสับละเอียดหน่อยมันก็จะกินดีใส่อาหารไปนิดหน่อยโรยๆล่อมันอะ ค่ะ มันไม่ค่อยชอบกินใช่ไหมล่ะพวกนี้มันติดหญ้าบ้านไง หญ้าที่เกี่ยวให้ กับหญ้าที่ตัดให้เนาะมันชอบหญ้าแบบนั้น มันไม่เคยเป็นระบบฟาร์มอะวัวพวกนี้ นางก็จะไม่ค่อยกินแต่ตอนนี้กินดีแล้วค่ะกินจนหมดเกลี้ยงเลยนะคะกินหมดเลยอะเล็มๆกินจนหมด พวกนางก็กินดีนะคะ ใช้ซูเปอร์สตีดี้ค่ะใช้ Full HD ไม่รู้ว่ายังไงฮะน้องบี น้องบีก็ผอม7เดือน8เดือนละ ตัวไม่ใหญ่หรอกเป็นวัวไซส์เล็กนะคะ น้องบี ก็จะมัดนะคะ มัดพวกนางไว้ มัดเพราะว่ามันดื้อมันไปชนเขาไงมันไม่ให้น้องๆกินอ่ะมัดไว้เลยนะคะ เนี่ย ถ้างั้นพวกน้อยๆนี่ก็จะไม่ได้กินเห็นไหมนั่นเออนั่นเอออย่างนั้นแหละเออนั่นอย่างนั้นแหละนะคะมัดไว้เด้อ เพราะมันเป็นคอกใหญ่เราอาณาเขต กว้างใหญ่ค่ะไม่กว้างใหญ่หรอกก็อาณาเขตแบบชาวบ้านอ่ะบ้านชาวบ้านก็จะเป็นสวนเนาะ ชาวบ้านก็จะเรียกว่ากว้างอ่ะระบบฟาร์มก็ไม่ได้กว้างเนาะ อันนี้ก็รัดไว้ก็ให้นางกินเต็มที่อ่ะเดี๋ยวให้อาหารหมดรางก่อนแล้วค่อยจะปล่อยเนาะพวกนี้ก็กินจนนอนสบายแล้วน้องโฟกัส นี่ก็กินจนเกลี้ยงตะกามันผอมเนาะ เนี่ย ผอม ปล่อยอยู่นะคะ MY 114เนี่ยปล่อยค่ะ ท้องแหละ ท้องชัวร์ ท้องชัวร์ๆเลย ก่อนเอาขึ้นรถก็ให้หมอมาล้วงก็ได้นะคะ แต่เราประกันอะถ้าไม่ท้องให้คืน 2,000 เนาะ รับคืนก็ได้ค่ะ แต่ว่าคุณรับไปแล้วขึ้นรถให้หมอล้วงปุ๊บ ถ้าคุณว่าโอเคท้องก็เซ็นสัญญาว่าคุณจะไม่รับคืน คุณ accept ว่ามันท้องเนาะ เพราะว่ามันก่อนขึ้นรถมันท้องใช่ไหมล่ะ พอลงรถมันอาจจะหลุดหรืออะไร เราไม่รับประกันการขึ้นรถและหลุดนะคะ รับประกันท้องก่อนขึ้นรถนะคะ อันนี้คือ F1 ไปต่อได้เนาะ ถ้าไม่ F1 ก็ทำไปธรรมดา ที่เมยาฟาร์ม นางก็กินดีค่ะ เดี๋ยวเจ้าของมันก็จะไปนอนแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเป็นหญ้านะคะ เจ้าของก็ให้อาหารวัวเสร็จแล้วก็จะไปนอนแล้วค่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็ปล่อยนะคะ น้องนี้ โบ๊ทแดงค่ะ โบ๊ทแดงหายากนะวัว ปล่อย แล้วก็ให้อาหารไปตรงนี้ค่ะ เราใส่พรีมิกเนาะ ให้เด็กๆมากินนะคะ ก็ลาไปแล้วค่ะสำหรับเมยาฟาร์มวันนี้นะคะ วันที่เท่าไหร่ 18 สิงหา จะอ้วก <laughs> กินกาแฟเยอะ แม่มันจะอ้วก <laughs> ขออภัยทีค่ะคุณผู้ชมลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ ที่เมยาฟาร์มนะคะ เด็กๆก็กิน เดี๋ยวก็รอย่าเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่น้องโฟกัสนอนอยู่ นอนเล่น อุ้ยเบอร์น้องนะ พี่บรรจงมาตีให้ชัดจังเลย เดี๋ยวพอขนมันงอกก็จะเป็นนูนๆอุ้ยสวยเด่นแบบนี้ เหล็กอ่ะ บางตัวมันชอบตัวใหญ่เราไม่ชอบนะเราชอบเล็กๆอ่ะ เส้นเล็กๆสวยดีนะคะ มันมีเทน2เทนอ่ะ เทนเส้นเล็ก เทนธรรมดาแล้วก็เทนใหญ่ไปเลยอะค่ะ แต่เนี้ยเราชอบเทนแบบนี้มันเป็นนูนๆดี สวยดีค่ะ ลาไปแล้วค่ะอีกครั้งค่ะ เมยาฟาร์ม สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมติดตามค่ะ โทรมาได้นะคะ 0634352974 หรือว่า inbox ไปที่ Facebook เดียวกันกับ Facebook นี่ละ <laughs> Facebook เดียวกันกับ YouTube นี่ละค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ